โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ GMO Gamer Offline นะครับ วันนี้เราจะมาสอน อะไรดี เรื่องวงจร Redstone ดีป่ะครับเนี่ย Redstone ไม่ค่อยถนัดอะไรด้วยครับ <laughs> โอ้แปลว่าวันนี้มาสอนประตูลับดีกว่าครับ ของที่เราต้องมีคือ มันคือ Redstone Redstone Repeater Redstone Torch Sticky Piston บล็อกอะไรก็ได้ ผมจะใช้เป็นบล็อก Stone นะครับ เดี๋ยวคิดก่อนครับ เอาแบบสวยๆเลยก็ขอใช้ glowstone ได้นะครับ glowstone แหมแรมขั้นแรกแค่วางงี้นะครับ โอ้แล้วก็ทำกำแพงกั้นก่อน นี่ครับ ได้แล้ว เอา sticky วางไว้อย่างงี้ วางไว้อย่างงี้นะครับ อย่างนี้นะครับ จะได้อย่างนี้ แล้วก็ผมจะใช้ glowstone นะครับ เป็นประตู วางไว้อย่างงี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำอะไร อย่างนี้ครับ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ผมขอเป็นงี้ดีกว่า ปรับตรงนี้ให้เป็น4 นี่ก็4ครับ นี่ แล้วก็ ของที่เราต้องทำก็คือฟรีฟอปนะครับ คือผมจะใช้ฟรีฟอปสไตล์ของผมนะครับเนี่ย นี่ครับ แปะไป redstone ดูท่าจะลากยาวเลยเนี่ย นี่ครับ ขุดไปให้ถึง ฝั่งนู้นนะ ถึงแล้ว นี่ครับ ลากเลย โอเค เชื่อมต่อกันแล้ว ของอย่างสองนะ คือ ข้างล่างนะ ทำอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็ Redstone Torch วางไว้งี้นะครับ ใช้ Redstone Device อะไรครับ เรียกไม่ถูก ไว้อย่างนี้ ตรงนี้ก็ จะเป็น Redstone Torch ให้มันสลับกระแสเวลา ตรงนี้ดับไปปุ๊บก็ ตรงนี้ดับไปปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ก็จะทำงานนะ เพราะไอ้ตรงนี้มันดับอยู่ครับ แล้วก็ กลบเกลื่อนความผิด โอ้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  วางไว้อย่างนี้นะครับ อย่าไปปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันกระแสไฟกระตุก มันจะไม่หนุก ครับ ที่เหลือก็ flip-flop อ๋อ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ button นี้ ปุ่มกด flip-flop ผมทำไง นี่ครับ ปรับตรงนี้ให้เป็น2 อันนี้ flip-flop แนวของผมนะครับเนี่ย ก็ที่จริงเอามาจากคลิปอื่นนะครับ แต่เปลี่ยนเป็นแนวของตัวเอง ต้องเป็นตัวของตัวเองนิดหน่อย Redstone Torch ไว้อย่างนี้ปุ๊บ Divide Divide มาอย่างนี้ดีกว่า เราจะทำการทดสอบ flip-flop รอดูนะครับ เอา button โอเค ติดแล้ว อ๋อ ตรงนี้ไม่ติด Repeater ตรงนี้นะครับเนี่ย สังเกตว่าข้างบนยังไม่ติดนะครับ คือเราต้องทำข้างบนด้วย นี่ Redstone Repeater ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะเนี่ย ก็ทำมา ผมก็ไม่ค่อยจะเซียนเรื่อง redstone เท่าไหร่นะ ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ นี่ครับ อ้าว sticky อ๋อ อยู่นี่ เอา redstone มาลากไว้กับตรงนี้ ใช่ปะ อ๋อ ใช่ครับ ก็เสร็จแล้วครับเนี่ย ที่เหลือก็ลากไอ้ตรงนี้มาให้ ได้กับไอ้ขนาดตรงนี้ นี่ครับ ลากไป อยากให้สวิตช์อยู่ไหนก็ให้มันอยู่นั่นนะ ผมเอาสวิตช์อยู่ตรงนี้แล้วกัน ผมเป็นคนไม่เรื่องมาก เท่าไหร่ เอา redstone มาไว้อย่างนี้ แปะไปต้น ก็จะทำการลองกดดูนะครับ อ๋อ แม่งเมาส์ไวโคตร นี่ครับ อ๋อ ตรงนี้ลืมปรับ ตรงนี้ก็ มาสัก2ถ้าเครื่องไขกากก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ต้องทำเหมือนผม เดี๋ยวก็แก้ปัญหาได้เองครับ นี่ครับได้แล้วครับ แล้วก็กลบเกลื่อนความผิด กลบเกลื่อน ตรงนี้คุณจะใช้สโตนหรือไอ้บล็อกหญ้าหาหอกอะไรก็ได้นะ แล้วแต่คุณนะ ผมไม่ได้จำกัดอะไรมากมาย นี่ครับ คือแบบงานมันว่างก็เลยขอพ่อมา อัดคลิปเล่นนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับเนี่ย นี่คลิปแรกครับไม่ เอ้ย อันนี้มันคลิป3ครับ คลิปแรกใช่ แล้วเวลาจะปิดไอ้ตรงนี้ แต่ ไม่อยากเดินมาข้างนอกเนี่ย เราไปปิด แล้วหรือว่าเราจะออกมาแล้วประตูมันปิดอยู่ เราจะทำไง ก็ปุ่มดีครับ ปุ่มผมจะลากอย่างนี้เลย ใช้ button เหมือนเดิม button ปุ่มกดตรงนี้ครับ ลาก redstone นี่ครับ แนะนำอย่าวางงี้นะครับ ถ้าจะวางก็ต้องวางงี้เท่านั้น ฝั่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวกระแสไฟแม่ง กวนตีนนะนี่ครับ จะลองใช้กันข้างในนะครับ โอเค เยี่ยม อ๋อ ยอด ก็ไม่มีอะไรครับ แต่ ถ้าอยากให้สอนทำอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ค่อยมาเจอกันใหม่กับรายการ GMO นะครับ